สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของคุณเบสนะครับ อ่า คุณเบสเนี่ยจะให้แอดเนี่ยทำแหวน Tempus' Ring นะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดจะสอนก่อนว่าเออแหวน Tempus เนี่ยมันมายังไงเนาะ ซึ่งแหวน Tempus เนี่ยมันจะเป็นขั้นต่อนะครับ เป็นขั้นต่อของแหวนคิลเลียนนะครับ ซึ่งแหวนคิลเลียนเองก็เป็นขั้นต่อของแหวนเมอร์กราฟนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวแอดจะคลิปนี้จะเป็นการสอนทั้งสามวงเลย แล้วก็จะ test ให้เห็นด้วยว่าพอเราใส่ Tempus เนี่ย มันแรงขึ้นกว่าเดิมแบบก้าวกระโดดเลยไหมนะครับ มันคุ้มค่ากับอ่าราคาที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแหวน Tempus เนี่ยอย่าลืมว่าคุณจะต้องใช้เจาะแดงหนึ่งเม็ดด้วยนะครับ แล้วก็ราคาของตัวแหวนเองก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับ แหวนวงแรกเนี่ย อย่างแหวนเมอร์กราฟเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นกันนะครับ แต่ว่าเอจะขอย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แหวนเมอร์กราฟเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อนะครับนะแอดจะแนะนำวิธีการซื้อนะครับ ที่ Quest Item นะครับ แล้วก็ที่ Mission Item นะครับ แล้วก็เลือกที่อ่า Ring of Mergraf อันนี้นะครับนะก็ซื้อแหวนวงนี้มานะครับ ซึ่งพอซื้อแหวนวงนี้มาเสร็จเนี่ยคุณจะได้มาอย่างนี้เลย ซึ่งยังใส่ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องไปส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ นี่ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ Call Alchemist ของเมืองบัดดี้ไอเนี่ยมันจะมี quest level แปดสิบห้านะครับ คุยกับเขาแล้วก็ส่งแหวนไปนะ เป็นเวสอ่าเป็นเป็น quest ส่งแหวนให้กับตัว Call Alchemist ตัวนี้แล้วก็จะได้แหวนเมอร์กราฟเลเวลแปดสิบห้ามาใส่นะครับ อ่าต่อไปนะครับ แหวนร้อยห้าเดี๋ยวแอดมีคลิปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราอธิบายในนั้นเนาะ
อ่าเดี๋ยวจะแนะนำเป็นการซื้อเหมือนเดิมนะครับ ก็มาที่เดิมเลยนะครับ Quest Item นะ Mission Item แล้วก็หาที่คิลเลียนอ่าคิลเลียนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขึ้นว่าคิลเลียนนะครับเนี่ย Killian Ring Material นะครับ แล้วก็ซื้อหัวใจมาหนึ่งอันนะครับ อ่ามันจะเป็น quest ร้อยห้านะครับ ส่งที่เดิมเลยนะครับ Call Alchemist ของ Buddy Eye เป็น quest อันนี้นะคิลเลียน Power อะไรเนี่ย ก็ส่ง quest ไปนะครับ คุณจะได้หัวกะโหลกมานะ อ่า ได้หัวกะโหลกมานะครับ หลังจากที่ได้หัวกะโหลกมาเนี่ยให้คุณเปิดนะครับ ระบบเนาะแล้วก็เปิด Magic Shop นะครับ ซื้อ Black Cat Tear มาด้วยนะครับ ราคา ห้าสิบ เอ็ม นะ ดูให้ดีนะครับ ราคา ห้าสิบ เอ็ม นะ อ่าทีนี้ไปที่พอลักครับ เดี๋ยวเราจะไป craft กันที่ตัวโคอี้นะครับ มันจะอยู่ที่แต้ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะและต่ำกว่านะ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้นะครับ แหวนคิลเลียนอันนี้เนาะ อ่าค่าลงทะเบียนหนึ่งล้านนะครับ ต้องมีเงินลงทะเบียนหนึ่งล้านด้วยนะ แล้วก็ถอดแหวนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถอดแหวนด้วยนะ อ่าเข้าค้าไปนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ ทีนี้คุณก็ได้คิลเลียน ring ที่เป็นแหวนร้อยห้ามาใส่แล้วเนาะ
อ่ะหลังจากที่ทำแหวนร้อยห้าเสร็จนะครับ ทีนี้เราจะทำ อ่าแหวนเทมปัสกันต่อนะครับ พอเราได้คิลเลียนแล้วเนี่ย เราจะไปทำเทมปัสกันนะครับ ก็ไปที่เดิมนะครับ เราไปที่พอร์ตลักเนาะ แล้วก็ของที่ต้องเตรียมนะครับ ในการทำเทมปัสเนี่ย ก็คือคิลเลียนหนึ่งวงนะครับ เจาะแดงนะครับ หรือเจาะไฮนะ แล้วก็ อ่า Tempus Ring นะครับ Tempus Ring ที่เป็นของ quest นะครับ เวลาเราจะทำเนี่ยมาที่เดิมเลยครับ ก็คือที่โคอี้เนาะ เราก็เปิด อ่าให้ช่วยครับนะครับ แล้วก็มันอยู่แต้ม เก้าสิบเก้า แล้วต่ำกว่านะ ก็ แอดจะติ๊กเป็นรายการโปรดไว้แล้ว ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูว่า เอ่อ ตอนที่มันยังไอเนี้ยคุณเบสปลด craft ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูว่าตอนที่มันยังไม่ปลด craft เนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับ ปรับนะ นี่คือ แหวนเทมปัสที่ยังไม่ได้ปลด อ่า ปลด craft นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่าลงทะเบียนเนี่ย สามร้อย เอ็ม นะ หรือแม้ก็ใช้ไอ้กุญแจโคอี้อ่ะ เอ่อ สิบห้าดอกนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ พอเรามีครบแล้วเนาะ เราก็ craft ไปนะครับ ลองขอไป เทมปัส นะ แบบ อัพกันเต็มไปหมดแล้วนะครับ แอดก็ยังไม่มีนะ อันนี้ก็ตัวคุณเบสเนาะ ป๊าบนะครับ เทมปัสว่ะนะ เทมปัสมาแล้ว นะครับ เนี่ยนี่คือ stat ของเทมปัสนะครับ crit rate เพิ่มสิบหกเนาะ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เจาะเกราะห้าสิบนะ เจาะเกราะห้าสิบนะครับ แล้วก็อ่าแอคอ่า attack ทั้งหมดก็คือมีสายเวทด้วยนะ เพิ่มสิบห้านะครับ accuracy หรือค่าความแม่นยำเนี่ยเพิ่มร้อยหนึ่งแล้วก็เลือดห้าสิบใส่ไปนะครับ Tempus Ring นะครับ ขึ้นทันทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแอดเรียงให้คุณเบสก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะหลงกันมั่วเนาะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test อ่า damage ของแหวน Tempus กันว่าตีเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดู damage ที่ แอดทำไว้ตอนที่ยังไม่ได้ทำแหวน Tempus ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ damage ตอนนี้นะ ก็คือตอนที่ยังไม่ได้ทำแหวน Tempus เนี่ย damage มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ อ่า คุณอาจ อ่า คนดูอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวแอดบอกไปเลยว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ ตอนนี้เนี่ยมันจะยิงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแอดจะใช้ skill เดียวกันก็คือเนี่ย อันนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Wind Arrow ไหม คุณเบสน่าจะใช้เป็น Wind Arrow ใช่ไหมอ๋อ Wind Lance นะครับ เป็น Wind Lance เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป กันที่เดิมนะครับ แอด แอดจะ test ตัวเดิม ตัวเดิมเลยนะครับ อ่า อยู่ฝั่งนี้นะครับ มอนเจ้ากรรมนะ เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ เราลองยิงเซิร์ฟเซิร์ฟไปดูก่อนนะ ปึ๊บ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสอง ใช่ไหม อีกสักทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ โอ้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  เราจะ ดูแค่ Wind Lance นะครับ เราจะดูแค่ Wind Lance ปึ๊บ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสอง นะครับ สรุปเนี่ย แหวน Tempus พอเราทำมาเนี่ย มันจะแรงขึ้นมาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆซึ่งอย่าลืมว่า มันจะมี มันสามารถผันแปรได้เนาะ เออ ต้องบอกว่ามันสามารถผันแปรได้ตาม หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมอนที่แอดยิงด้วย หรือว่าจะเป็นเรื่อง อะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าเราดูจากตรงนี้คือมันจะแรงขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดร้อย damage นะครับ damage ประมาณ เจ็ดร้อย เนาะ ที่แรงขึ้นมา ซึ่งราคาเนี่ย ของทั้งแหวนแทมแล้วก็เจาะแดงเนี่ย ก็ไม่ได้ถูกนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครแบบว่ายังแบบของอย่างอื่นยังไม่แน่นเนี่ยแอดแนะนำว่ายังต้อง ทำของอย่างอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะมาทำแหวน เทมปัสเนี่ยแบบที่ คุณเบสทำเนี่ย คุณจะต้องแบบของแน่นแล้วนะครับ ของแน่นและในระดับหนึ่งนะ ถ้าดูของใส่คุณเบสตอนนี้ก็จะรู้ว่าแน่นในระดับหนึ่งนะครับ นี่คือเลขแดงเลขเลขฟ้าของคุณเบสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่า ถ้าจะดันแหวนวงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบเนาะ เราไม่จำเป็นต้องรีบ เราถ้าใครยังไม่มีของขนาดนี้ก็ ไปทำอย่างอื่นก่อนจะดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครสงสัยอะไรก็ทักแชทมาถามแอดในเพจได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่สะดวกหลังไมค์เนาะ ก็ มีกลุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มซื้อขายของเฉพาะเซิร์ฟ Taurus แล้วนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มก็เข้าแล้วก็มาซื้อขายของกันได้นะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน